สวัสดีจ้า ทุกคน ยายเฟื่องพากินมาแล้วจ้าวันนี้ยายมีน้ำพริก กับหัวปีต้ม จ้ะ แล้วมีน้ำพริกปลาทูจ้ะ เดี๋ยวยายจะรีบกินเดี๋ยวยายจะไปเดินลูกน้ำจ้ะ วันนี้เรารณรงค์ลูกน้ำยุงลายจ้ะทุกคนจ๋า ไปลุยกันเลยทุกคน วันนี้ยายมากินข้าวให้คน ชมอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าอันนี้น้ำพริกปลาทูจ้า ส่วนอันนี้ผัดกะหล่ำปีกับหมู มาจ้า มากินด้วยกัน <coughs> นึกอยากกินน้ำพริกวันนี้ ต้มซะเละเลย ทำอย่างก็ไม่มีฟันเคี้ยวเลยเนาะยายเนี่ย มาจ้า อร่อยอร่อย ว่าทำไมถึงร้อน ห่างไม่ได้เลยพัดลม มัวแต่ไปอาบน้ำต้มผักทิ้งไว้เละหมดเลย กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยจ้า ตอนนี้กล้วยยายกำลังออกเครือเลย เยอะแยะ แล้วก็กำลังแก่อยู่อีก เหลืองอีกเครืองแล้ว กล้วยเยอะที่บ้าน เดี๋ยวนี้ยายอิ่มแล้วจ้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะจ้า ยายเฟื่องพากินจ้า วันนี้ยายจบคลิปแค่นี้ก่อน โอ้ นี้มาดูต้นไม้ สวยงาม
เยอะอะ ขอเขาแล้วซื้อเนี่ยไหน ซื้อมั่งแล้วก็แลกกันมั่ง มีแต่ของเขียวๆเนี่ยนะไม่ค่อยมีเนี่ยหรอก
แต่ป๊อตสีไอ้นั่นเยอะ
โอ้แต่พอเขามีแต่ของราคา 2,000 3,000
เนอะ
ซื้อ
สวัสดีจ้าทุกคน
ต้นไม้มงคล
ยายมาพามาดูต้นไม้ สวยๆ อันนี้เขาเรียกบัวอะไรนะเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
อะไรวะ นี้ บัว
หัวเนี่ย
อีอันนี้อะไรมะยมชีส อันเนี้ยอันนี้บัวอะไรวะ บัวอะไรเขาบัวอะไรเขาลูกสาวเราซื้อมา
นี่ของตาป๊อตใช่ไหม
เออตะป๊อตอันนั้น
นี่จ้ะต้นไม้สวยงาม
ของลูกสาว สาวก็ปลูก
คน
มึงเพิ่มแอร์อีกตัวนึงเดี๋ยวมึงก็บานอีก บ้าแอร์ตัวนั้นหนูไม่ใช้ จะเหมือนใช้ตัวเดียว จะเหมือนใช้รุ่นตัวเดียวหนูไม่ใช้พี่พึ่ง
ถ่ายหน่อยนะ
หนูจะนอนเขาไม่ใช้แต่ฉันไม่ใช้
แล้วที่บ้านมาทานหมดแล้วเหรอ
อะไรอะ
มุ้งอ่ะ
ไม่รู้
เหลือทั้งโอ้เป็น10เลยเราหมดมุ้งมันไม่ไหว
หมดละมั้ง
เราหมดก็หมดไป
พี่ป๊อตอันนั้นกล้วยอะไรอะ กล้วยหอมไงนะ
กล้วยหอม
กล้วยหอมเตี้ย
เตี้ย
โอ้โห อย่างเงี้ย
โอ้โหของเขาไปแลกเยอะเลยมาขุดกัน ไปเยอะเลย ของยายพึ่งเขาทั้งนั้นแหละไม่ใช่ของเรา
ของเย็บพึ่ง อันเนี้ย หนังกวักด่าง
กวักด่าง
เย็บพึ่งนี่ ดูกล้วยหอมเตี้ยหอมทองใช่ไหม
ไม่ใช่หอมเขียว
หอมเขียว โอ้สวย หอมเขียว สวยงาม อันนี้สวยมากอันนี้ต้นอันนี้สวยนี่
อันนี้อะไรนะเขาเรียก แม่เราไม่ใช่เจ้าของอ่ะ
<laughs>
เรียกชื่อไม่ถูกอโลฮา
อโลฮา
ใช่
โอ้
อะไร
ฟาร์มเอาลวดไว้นะเขานั่นไว้นะ
เออเดี๋ยวลวดไปเส้นนึง
ที่บ้านมาทานกันหมดเลยนะ
หมดถ้าไม่เอาที่อนามัย
โอ้ไม่แล้ว
อโลฮา
แล้วหมอเขาว่า
หากันเยอะ
ได้ตอนเช็คไปทำไมเช็คกันไปไม่ครบหรือไง
ก็ไม่เอ้าอสมใครอสมมันน่ะ
สวย
ก็นั่นแหละใครบอกเขาหมอว่าคนบิลลี่เขาเช็คครบหรือเปล่า
แล้วก็ส่งงานน่ะ จากชื่อมันไหมล่ะ จากชื่อไหม
ไม่รู้จักหรอก
อันนี้มักกี้เว เนี่ยมักกี้เว อันนี้มักกี้เวอันนี้บอลกระดาษด่าง
อืม
อันนี้โมอิสไลด์
อืม
แต่นี่เพิ่งแยกมา ก็มีโน่น มังมุมเหลืองมังมุมดำ
ไปเอาพันธุ์มาจากไหนเนี่ย
ซื้อ
โอ้ ขายได้มั่งป่ะ
ขายได้
อืม
อันนี้เขาสั่งไว้ก็ยังไม่ได้แยก สั่งไว้ก็ยัง ไม่มีของให้เขา
อืม สวยสวยสวย ต้นไม้สวยสวย